คลิปนี้ก็อยากจะบอกว่า ผมก็อยู่ในวงการไก่มาอย่างน้อยๆก็เท่าที่จำได้เนี่ย คือมาเปิดซุ้มเปิดฟาร์มตัวเองนั้นจะสัก สิบห้าปี สิบห้า สิบหก ปีได้นะครับ ประมาณนั้น ก่อนหน้านี้ก็ตั้งแต่เกิดแล้วฮะ พ่อผมก็เป็นเซียนไก่ด้วย ก่อนหน้านี้ก็ตั้งแต่เกิดแหละ แต่ว่าถ้ามาจริงจังเนี่ยสิบห้า สิบหก ปี โอ้โห นะครับผม ก่อนสมัยพ่อผมนะ ตีนแปดยก สิบสอง ยก สิบหก ยก สิบเจ็ด ยกก็มี เคยได้ยินง่อน สิบเจ็ด ยกไหม ขนาดนั้นเลยนะครับ แต่ทุกวันนี้อันเดียว อันกว่าดูนี่ครับ วัฒนาการของการพัฒนาไก่ เป็นไง สุดยอดไหม ผมว่ามันสุดยอดนะ อืม และพ่อไก่ตัวแรกผมชื่ออะไร จันเจ้า อืม เพชรแดงแย่งเข้ามา ตั้งแต่สมัยนู้นอ่ะ อ่า อ่า แล้วก็ไล่ๆมา หมาเหล็กเจ้าเป็ดทองเจ้าสุดใจ อ่ะ ไล่มานะครับผม อ่ะ ตัวที่มันมีชื่อเสียงหน่อย เจ้าเพชรมรกต อืม อะไรต่างๆนานา ผมยังจะจำชื่อเขาพ่อไก่ผมไม่ได้เลย หลายตัวมาก ตัวละล้านสองล้านเราซื้อ ใช้เงินไปน่าจะสัก เฉพาะ เอาทั้งหมดอ่ะ สิบหก สิบเจ็ด ล้านได้นะ ทั้งหมดอะ แต่ผมไม่ได้ว่าผมขาดทุนนะ คือพ่อไก่มาเปิดจองลูกเปิดอะไรปุ๊บ มัน มันก็คืนทุนในตัวมัน แล้วก็กำไรนิดหน่อย ในแต่ละพ่อนะ ทุกครั้งอ่ะ ไม่งั้นผมไม่ซื้อนะ เออ ผมก็นักลงทุนคนหนึ่ง ถ้าซื้อแล้วมันไม่คืนทุนคืนทุนเนี่ย ผมไม่ซื้อ ใครจะไปซื้อไก่ตัวหนึ่งราคาล้านหนึ่งอย่างบ้าแล้ว เออ ถ้ามันไม่ได้แบบสามเดือนห้าเดือนคืนทุนนะครับ เดี๋ยวก็อันนั้นอันนี้กัดตายหาพอดีเสีย เสียเงินเฉยๆนะครับ ผมอยากจะบอกว่า โอเคละ ไอ้เรื่องไก่เรื่องลงทุนผมเจ้าไป อ่า เจ้าไป อ่า มีกำไรนิดหน่อย แต่สิ่งที่ผมได้มาก็คือผู้ติดตาม เอฟ ซี นะครับ นะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มตลาด ผมมีสามกลุ่ม กลุ่มตลาดผมเต็มไปสองกลุ่มแล้ว อีกกลุ่มนึงก็กำลังเดินทางจะน่าจะพันกว่าคนแล้ว อีกสองกลุ่มเต็มกลุ่มละห้าพัน กลุ่มตลาดมีสามกลุ่ม กลุ่มนายฮ้อยกลุ่มหนึ่งก็สี่พันกว่าจะเต็มแล้ว กลุ่มนายฮ้อยไก่ แล้วก็กลุ่ม เอฟ ซี ผมอีกสองกลุ่ม ก็เป็นหกกลุ่ม เอฟ ซี ผมเต็มห้าพันทั้ง ทั้งสองกลุ่มเลย นะครับผม หกกลุ่ม เต็มห้าพัน ไม่เต็มอยู่ห้องเดียว ก็แสดงว่าตีเป็น สองหมื่นห้าพัน ตีเป็นห้ากลุ่ม เต็มห้าพัน สองหมื่นห้า สองหมื่นห้า สองหมื่นห้าพันคน ตีเฉลี่ยหน่อยบางคน ตีเฉลี่ยหน่อยบางคนอยู่ในกลุ่ม หลายกลุ่ม ก็อาจจะสัก สองหมื่น คน เห็นไหม ที่ติดตาม นะครับผม ในบ้านแดง YouTube ผมก็ YouTube ผมก็ เจ็ดหมื่นกว่า แปดหมื่น เจ็ดหมื่น นับเอา เจ็ดหมื่น พอ เจ็ดหมื่น คน เจ็ดหมื่น บวก สองหมื่น เมื่อกี้ เก้าหมื่น อืม เก้าหมื่น คนติดตาม นะ ใน TikTok ก็ แปดหมื่น กว่า นะครับ แปดหมื่น กว่า ในช่วงหนึ่ง นะครับผม แปดหมื่น กว่า ก็ อ่า ช่อง ช่องหลักนะ ช่องอีกช่องหนึ่งก็ประมาณ ห้าพัน นะครับผม แปดหมื่น กว่าคนก็เท่าไหร่ล่ะ <coughs> เก้าหมื่น เก้าหมื่น บวกอีก แปดหมื่น เท่าไหร่ เก้าสอง สิบแปด สิบเจ็ด แสนเจ็ด นะฮะ แสนเจ็ด บวก บวก Facebook ผม สอง สองเฟซ เสี่ยชาญร้อยล้านกับ กับ กับเฟซ เฟซหลัก เท่าไหร่นะเมื่อกี้ แสนเท่าไหร่นะ แสนเจ็ด แสนเจ็ด บวก เสี่ยชาญร้อยล้าน หมื่นหนึ่งเป็นแสนแปด แสนแปด บวกอีก เนี่ย แสนหนึ่ง ห้องนี้ สองแสนแปด เฉลี่ยแล้วประมาณ สามแสน นะครับผมบวกลบ สามแสน คนติดตามที่ผมได้มา ที่รู้จักกัน ที่ติดตามกันตั้งแต่พ่อไก่ตัวแรกๆนะครับผม นะ ที่อุดหนุนกันอยู่ทุกทุกวัน บางคนอุดหนุนมาตั้งแต่ สิบสี่ สิบห้า ปีที่ผ่านมาก็ยังติดตามผมอยู่ ผมได้รู้จักซุ้มฟาร์มใหญ่ๆก็เพราะคลิปเสี่ยครับ ตอนนั้นเสี่ยเดินสายผมไปทุกซุ้มทุกฟาร์มแหละครับ ไปเรียนรู้ไปหาความรู้ ขอบคุณที่ยังจำกันได้ นะครับ ขอบคุณที่ยังจำกันได้ ไหนใครเกิน สิบห้า ปีพิมพ์มา ไหนใคร สิบ ปีขึ้น กี่ปีขึ้น นะครับผม ที่จำผมได้ตั้งแต่ตามผมมา คอมเมนต์มาหน่อยครับ เจอกันในคลิปในไลฟ์ต่อไปนะครับ ขอบคุณ สามแสน คนที่ติดตาม นะครับ สวัสดีครับ